อืม จังพี่น้องจังอยู่ สวัสดีครับพี่น้องพบพอกันอีกแล้วครับกับ Mos open Dream ครับผม มื้อนี้เดี๋ยวมาเฮ็ดกับข้าวกินกันพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดกะเพราหมูกรอบครับ มาลองมั้งครับว่า Mos open Dream สิเฮ็ดสิเป็นจังไดครับสิจังบ่พี่น้อง <laughs> เอาครับบ่หลายอยาห้างพี่น้องไปลุยเลยครับผมไปเบิ่งกันครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับว่าเป็นไง เอาหมูลงแล้วสีเหลือง โอ้เริ่มได้ที่แล้วครับผม นี่ สิจังว่ามื้อนี้ หมูกรอบครับผมเดี๋ยวเฮ็ดไส้นี่แหละพี่น้อง ลองกับข้าวถาดอยู่บ้านเฮานี่แหละอยู่เฮียนเจ้าของเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับ เหลืองกรอบ <laughs> จังอยู่ครับผมนี่ นี่นี่นี่ ไปเดี๋ยวไปผัดพี่น้องลงมือ จัดเลยพี่น้อง จัง หอม เป็นล่นๆครับเครื่องพริกนักๆเลยนะ ลงนิดนึงหอมกระเทียมหอมพริกเลยพี่น้อง จัดไปเลย ซอสหอยนางรม นะฮะ นี่ขาวพี่น้อง ไปกินที่บ้านครับ ปรุงตามใจชอบเลยครับผม ผงนัวครับ ไปเร็วๆเลยนะพี่น้องครับ เอ๊บ น้ำเปล่าจักหน่อยครับผม แค่กินก็จังแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง ที่เด็ดสับเรียบร้อยใส่เลยครับผม ลงไป ใบกะเพราเด็ดเรียบร้อย เอาละครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม นี่เฮ็ดเองครับ <laughs> นี่ กะเพราหมูกรอบ Mos open Dream ครับ เฮ็ดอยู่บ้านก็เฮ็ดเองได้ครับผม โอ้มอเป็นจานนะพี่น้องนะน่าจะเป็นถาดถาดใบเก่าครับใบเก่าใบเดิม นี่มาครับผมเราหลายยายห้างพี่น้อง มาจังทักน้ำกันครับ ลุย เดี๋ยวลองมือก่อนครับ นี่ เออชิ้นหนึ่ง นี่ อืม จังพี่น้องจังอยู่ มาครับผม ยามหนึ่งเที่ยงครับอากาศเอาครับมันเนี่ย ฝนคือจะตกแต่ว่าท่านตกครับ อืม อืม โอ้ พอเปิดร้านเลยพี่น้อง <laughs> อืม น้องอยู่ของก็เป็นเนาะ ช่วงนี้โควิดก็เฮ็ดกินอยู่บ้านได้เป็นดีพี่น้อง อืม กรอบพี่น้อง อื้อหือ หยุดบ่อยู่เลยครับ อืม ชิมที่นี่ครับกรอบไหม อืม จัง อืม อืม ห่อนพี่น้อง ตกแท้แน่นอนแท้เนี่ย ขออนุญาตน้ำ <laughs> น้ำเย็นนะผมน้ำธรรมดา ว่าน้ำลำไยมันนะ อืม จังครับนี่เนี่ย กะเพราถาด เฮ็ดเองกับบ้านพี่น้อง เอาละครับพี่น้องกะสี่ขอตัวลาก็แล้วครับผม ไปเที่ยงแล้วครับ กะจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมอส Open Dream มาเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม โควิดกะระมัดระวังกันทุกผู้ทุกคนนะครับผม กะโรคมันหายแห้งอีหลีพี่น้อง รัฐบาลก็คือจังหวะแหละเนาะ <laughs> หาแนวอยู่ยากแล้วค่อยครับผมสำนีเนาะสวัสดีครับ